วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่ เก้า สี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี เอ่อ ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีเหมือนเดิมนะคะ แล้ววิธีการรับก็เหมือนเดิม ใครที่ไม่ อืม คือพี่ไม่รู้จะบอกยังไง คือ จะบอกยังไง คือการแจกอะพี่ก็บอกอยู่ทุกวันว่ามีโค้ด มีเวลา แล้วก็วิธีการรับ ส่วนใครที่ยังรับไม่เป็นก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจว่าเขารับกันยังไง ใครที่ ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เอ่อ โค้ดอั่งเปาในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่าท่องเที่ยว ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ